พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
มาทำขนมผักกาดอร่อยๆกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้ความพิเศษก็คือว่าพลปรับเพิ่มกลิ่นอายสไตล์เกาหลีเข้าไปนะครับ ให้มีกิมจิ มีเห็ดหอม มีน้ำมันงา มีต้นหอมนะครับ ส่วนตัวซอสที่เราจะรับประทานคู่กันนะครับ พลประยุกต์เอาซอสบีบิมบับมาเสิร์ฟกับขนมผักกาดเพื่อให้เป็นขนมผักกาดสไตล์เกาหลีครับหัวไชเท้านะครับปอกเปลือกนะครับ แล้วเราก็จะฝนให้เป็นฝอยๆครับ เราใช้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ กรัมครับ ในตัวเนื้อผักกาดขนมผักกาดของเรานะครับ เราก็จะมีแฮมกระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ เห็ดหอมแห้งเราแช่น้ำจนนุ่มนะครับ ซอยเป็นเต๋าครับ สำหรับส่วนของไชเท้านะครับ เราใส่ลงไปในกระทะนะครับ เราจะให้เขาโดนความร้อนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีลักษณะที่สุกใสนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ พอใส่น้ำลงไปแล้วเราพยายามกดๆนิดหนึ่งนะครับ ให้เขาจมๆน้ำหน่อย เราจะต้มเขานะครับ อยู่ในนี้ประมาณ หกถึงแปด นาทีให้เขาสุกขึ้นมานะครับ ในกระทะอีกใบหนึ่งนะครับ น้ำมันงา แฮมกระป๋องที่เราหั่นเป็นเต๋า เห็ดหอมที่เราแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วนะครับ และกิมจิ ผัดเครื่องของเราให้หอมนะครับ ใช้ได้แล้วครับ นำออกมาพักนะครับ ส่วนไชเท้านะครับ เราต้มให้น้ำลดลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด นาที เราจะสังเกตดูนะครับว่าหัวไชเท้าของเราเนี่ยจะมีลักษณะเนื้อที่ใสแล้วก็สุกนะครับ ตอนนี้น้ำเขาลดลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช้ได้ครับผม ปิดไฟนำออกจากความร้อนครับ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล พริกไทย ใส่เครื่องที่เราผัดไว้นะครับ ตามลงไปครับเราจะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดนะครับ และน้ำสะอาดอีกส่วนหนึ่งใส่ลงไปนะครับ ผสมให้เข้ากันครับ ใส่ลงในส่วนผสมนะครับ พร้อมด้วยต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้ ผสมให้เข้ากันครับ พิมพ์ที่เราจะใช้นึ่งนะครับ ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ เราทาน้ำมันให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบลงไปครับ เราจะนำขนมผักกาดของเรานะครับ ไปนึ่งให้สุกดีนะครับ และตัวช่วยของพลในวันนี้ ซึ้ง สี่ ชิ้นขนาด ยี่สิบแปด เซนของหัวม้าลายตัวนี้เลยครับ เป็นซึ้งรุ่น Friendly นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยสังเกตนะครับว่าส่วนฝาของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่โค้งเป็นโดมนะครับ เวลาที่ไอน้ำเนี่ยขึ้นไปเกาะเขาจะไหลลงด้านข้างทำให้ไอน้ำไม่หยดลงบนหน้าอาหารหรือขนมของเรานะครับ เราเลือกได้เลยครับว่าเราจะนึ่งหนึ่งชั้นหรือสองชั้นนะครับ หม้อด้านล่างเนี่ยมีความสูงครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่น้ำเยอะๆนึ่งนานๆเราไม่ต้องเสียเวลามาเติมนะครับทำจากสเตนเลสที่เป็น food grade นะครับ ทนทานปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนครับ ด้ามจับของเขาเนี่ยเป็นเบเกอไลท์นะครับ จับถนัดไม่ลื่นมือแล้วก็ไม่ร้อนด้วยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะนำขนมผักกาดนะครับ ลงนึ่งวันนี้เราใช้แค่ชั้นเดียวก็พอนะครับ นึ่งขนมผักกาดนะครับด้วยไฟกลางนะครับ ให้สุกทั่วถึงดีเราใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีครับ ข้อดีของลังถึงรุ่น Friendly ที่พลชอบนะครับ ก็คือว่าหม้อด้านล่างเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับทำให้เก็บกักน้ำได้เยอะนะครับ เวลาที่เรานึ่งอาหารนานๆอย่าง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยครับหมดปัญหาไม่ต้องมาเติมน้ำเพิ่มในระหว่างที่เราปรุงอาหารเลยครับ ตอนนี้ขนมผักกาดของเราเนี่ยครับยังร้อนอยู่นะครับ แนะนำอย่าเพิ่งไปจับเขานะครับคอยให้เขาเย็นลงอุ่นๆหน่อย ระหว่างที่เราพักขนมผักกาดให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับเราจะทำซอสกันซอสตัวนี้ไอเดียมาจากซอสที่ทานกับบีบิมบับนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีโคชูจังนะครับ มิริน น้ำส้มสายชูข้าว โชยุ น้ำตาลทราย กระเทียมบดนะครับ เราใช้อยู่ที่ครึ่งกลีบนะครับ และน้ำมันงา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัวขนมผักกาดของเรานะครับ ถ้าเขาเย็นลงหน่อยแล้ว เราเอาออกจากพิมพ์แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ อ่าออกมาก็ได้ชิ้นประมาณเท่านี้นะครับ สามารถเสิร์ฟได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเราชอบให้ผิวกรอบเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะนำลงไปทอดกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ให้ผิวด้านนอกเขามีลักษณะที่กรอบครับ อุ่นน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอร้อนแล้วเราลดไฟลงหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นอาหารว่างนะครับ ที่พลเอามาฝากในเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูได้ครับ ขนมผักกาดสไตล์เกาหลีครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ